สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามีสินค้าใหม่มาแนะนำทุกคนค่ะ ลูกค้าเนี่ยพบเจอปัญหาที่ต้องพกลิปสติกหลายแท่งกันไหมคะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการใช้ลิปสติกหลายเฉดสีนี่เองนี่นะคะ วันนี้เราจึงมีสินค้าใหม่จากพี่สาวจีนมาแนะนำค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ นี่นะคะ แพ็กเกจน่ารักมากเลยค่ะทุกคน ลิปของเรานะคะมีทั้งหมด 3 เบอร์ให้ทุกคนได้เลือกนะคะ วันนี้เรายกตัวอย่างนะคะ เบอร์ 02 มาเอาใจสาว cool tone กันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะข้างในกันเลยนะคะ มาค่ะเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรมาให้เราบ้าง จะมีกระจกให้เราแล้วก็มีแปรงนะคะ จะมีเป็นด้านหัวแปรงแล้วก็ด้านซิลิโคนเอาไว้ให้เราผสมลิปนะคะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะกระจกให้ทุกคนดูนะคะ มา ASMR ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะมาลองผสมสีเล่นกันนะคะ ว่าเราจะได้สีประมาณไหนบ้างค่ะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองมาผสมสีเล่นๆกันเลยนะคะ ว่าเราจะใช้สีไหนผสมกับสีไหนดีบ้าง ทุกคนเอาสีไหนดีนะ เดี๋ยวเขาจะลองเอาเป็นสีนี้กันดีกว่า สีนี้แปลกๆดี มาดูว่ามันจะสวยไหม เริ่มเลย โอเค มีความเล่นแสงมาก มาค่ะ ใช้ประมาณ3สี สวยมาก เราก็จะมาคูเลให้มันเข้ากันนะคะ ทุกคน อุ๊ย สีนี้มีความน่ารักสุดๆไปเลย อุ๊ย น่ารักมาก สาว cool tone ถูกใจแน่นอน ทุกคนคะ เนี่ยเรารับชมการที่เราผสมใส่มือเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อไปนะคะ เรามาลองดูที่ริมฝีปากของคนบ้างดีกว่าค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดสวยนะคะ มาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ นี่นะคะเป็นแขกรับเชิญของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ข้าววันนี้สนใจจะผสมสีไหนดีเอ่ย
ตามใจคนผสมเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ มาเอาใส่มือก็ข้าวเลยนะคะ โอเคสำหรับก็ข้าวนี้ต้องเป็นสีน่ารักเบลๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะ สีน่ารักมาก
สีแบบน่ารัก Barbie girl มากเลยค่ะ
มา เพิ่มความแวววาวดีกว่า เอาอันนี้ดีกว่า ชื่อปัดมานิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องมีความฟ้าๆหน่อย ก็เลยปัดไปนิดนึงชึบ
น่าจะสวยละ
โอเค
เรามาโคเลกันเลยค่ะ
โคเลโคเลโคเลเฮ้ยสวยอะ
มันออกชมพูนมๆนะคะทุกคน
น่ารักมาก สีน่ารักเหมาะกับน้องก็ข้าวมากค่ะ สวยมาก และอันนี้นะคะจะเป็นด้านแปรงนะคะ ที่เอาไว้ทากับริมฝีปากเราก็ข้าวเชิญเองเลยดีกว่า
ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะ ลิปอันนี้คือมาจากทางแบรนด์อะไรนะคะ มาจากแบรนด์ Florte นะคะ ชื่อรุ่นว่า Princess Jelly Lip Gloss Palette ค่ะ ทุกคนสามารถไปหาซื้อได้ที่ Shopee ได้เลยนะคะ แล้วก็ TikTok ก็มีค่ะ
ทุกคนคะเห็นคุณสมบัติของสินค้าของเราหรือยังคะลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ วันนี้เราขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ